สี่พี่น้องเปิดฉากด่านที่สองกับการไปบุกบ่อนมาเฟียฝ่าดงกระสุนปืนและมีดนับร้อย พวกเขาจะรอดเพื่อไปต่อหรือจะจบตรงนี้เสือสิงห์กระทิงเต่านาออกตะลุยมาเฟียเพื่อล่าและล้างแค้นความระห่ำกำลังจะเริ่มขึ้นเรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ สี่พระกาฬมือปืนมหาประลัย ทะลายบ่อน เสียงกรีดร้องโหยหวนของใครบางคน ดังระงมในยามราตรีที่มืดมิด ชายนับสิบพร้อมด้วยอาวุธครบมือ ต่างพากันยืนล้อมร่างชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งถูกมัดติดกับหลักไม้ขนาดใหญ่ในสภาพสะบักสะบอม คราบเลือดและร่องรอยฟกช้ำ ที่เผยให้รู้ที่มาของความทรมานเพียงไม่นานหนึ่งในกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ก้าวเดินออกมาพร้อมคบเพลิงในมือบอกมาซะดีๆว่าสมบัติอยู่ที่ไหน ชายหนุ่มท่าทางภูมิฐานบีบปากชายที่ถูกมัดติดเสาจนมือสั่นเทาแต่ถึงจะพยายามเท่าไรคำพูดที่ไร้ประโยชน์ก็ไม่หลุดออกมาจากปากชายผู้นั้นเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงจะพยายามเท่าไร คำพูดที่เป็นประโยชน์ก็ไม่มีหลุดออกมาจากปากชายผู้นั้นเลยแม้แต่น้อยขืนเองยังปากแข็งเมียเองจะกลายเป็นเชื้อไฟไม่เชื่อก็ลองดูสิวะ ชายผู้นั้นยังขู่เข็นหาความลับจากชายผู้บอบช้ำต่อไปและเพียงไม่นานความเจ็บปวดทรมาน ก็ง้างปากให้เขาพูดออกมา ไปตายซะเถอะไอ้สน ไอ้คนชาติชั่ว อ้าว ข้าก็นึกว่าเองจะเป็นใบ้ไปเสียแล้วไอ้หุ้นส่วน ไหนลองบอกมาสิว่า เองซ่อนเงินไว้ที่ไหน ถ้าไม่บอกเมียเองโดนแน่ ชายผู้ถูกมัดกัดฟันกรอดด้วยความโกรธแค้นและนั่นเป็นเหมือนการท้าทาย ซึ่งเพียงพริบตาเดียวเหล็กแหลมร้อนๆ ก็บรรจงจิ้มลงบนหน้าอกของผู้เป็นภรรยาที่กำลังสลบ จนทำให้หล่อนสะดุ้งเฮือกและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสิ้นใจ อย่า อย่าอย่านะ เสียงตะโกนห้ามของเด็กน้อยดังสอดแทรกขึ้นมาท่ามกลางเสียงกรีดร้อง นั่นเองทำให้นายสนหันควับกลับไปยังต้นเสียง ในวินาทีนั้น ขนแขนของชายผู้ถูกรั้งลุกวาบขึ้นมาในทันที เฮ้ย พวกเองไปดูสิ เสียงเด็กมันดังมาจากตรงไหน หน่อย เองมีลูกอยู่ด้วยก็ไม่บอก <laughs> กลุ่มชายลนลานหาที่ซ่อนของเด็กแน่นอนว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างก็คงพังพินาศในพริบตา เดี๋ยวก่อน ข้าบอกแล้ว เงินอยู่ตรงนี้ พวกเองมาขุดเอาไปสิ ชายถูกมัดเรียกร้องความสนใจกลับคืนมาในวินาทีนั้นเองเหล่าชายนับสิบ ก็กรูเข้ามาพร้อมลงมือขุดตามที่เขาได้บอกเอาไว้ ซึ่งเพียงไม่นานหีบใบใหญ่ก็เผยให้เห็นเงินทองมหาศาลอยู่ภายใน เหล่าชายที่เอาแต่ตกตะลึงในความล้นเหลือของสมบัติก็พลันเผลอตัว แล้วในทันใดนั้นเองเสียงตะโกนลั่นของชายที่บาดเจ็บสาหัสก็ดังโพล่งออกมา ไอ้สิงห์ วิ่ง เอ็งกับน้องต้องรอดนะเข้าใจไหม พ่อ พ่อ เสียงเด็กชายตะโกนลั่นออกมาจากราวป่าและยังไม่ทันที่ใครจะได้ขยับตัวชายที่ถูกมัด ก็พลันหลุดจากเชือกรัดข้อมือพลางกระโจนเข้าต่อสู้กับเหล่าชายฉกรรจ์นับสิบเพื่อซื้อเวลา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังไม่ขาดสาย และในชายป่านั้นเองก็มีร่างของเด็กตัวน้อยสี่คน วิ่งต้วมเตี้ยมตามกันเป็นแถวก่อนจะหายลับไปในความมืดยามราตรี ทิ้งไว้เพียงแสงไฟสว่างและควันพวยพุ่งออกมาจากบ้านหลังน้อยที่เคยอบอุ่น ไอ้สิงห์ไอ้สิงห์ ตื่นสิวะสิงห์กำลังละเมอถูกปลุกให้ตื่นและพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงที่ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อขยกแขนขึ้นเช็ดหน้า พลางสั่นหัวไปมาเพื่อเรียกสติแน่นอนว่าเหตุการณ์เหล่านี้ ยังคงหลอนเข้ามาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ฝันร้ายแล้วสิท่า อืมก็เออสิ แต่นับจากนี้ไป พวกเราจะต้องช่วยกันสะสางเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นให้มันจบลง สิงห์กล่าวกับเสือในขณะที่เต่านาและกระทิงยังคงนอนกรนกอดกันกลมกว่าที่ชายทั้งสี่จะพร้อมเดินทางก็ปาเข้าไปหลายชั่วโมงแต่แผนการในวันนี้ไม่ต่างอะไรกับที่ผ่านมานั่นคือการบุกถล่มกิจการสีเทาของพ่อเลี้ยงสน แน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้ย่อมตัดท่อน้ำเลี้ยงคนชั่วไปได้เป็นอย่างดี รถจิ๊บคันเดิมที่เต็มไปด้วยรูพุนของกระสุนถูกขับฝ่าความร้อนของแดดใกล้เที่ยงวันชายทั้งสี่พยายามทำตัวกลมกลืนกับชาวบ้านที่สัญจรไปมาอย่างไม่มีพิรุธและแล้วภาพของบ่อนขนาดใหญ่ซึ่งถูกสร้างเอาไว้อย่างหรูหราด้วยศิลปะแบบตะวันตก ก็ตั้งตระหง่านขวางทางลมอยู่เบื้องหน้า สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้ก็คือการรอและก็ต้องรอจนกว่าพ่อเลี้ยงขาใหญ่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมของตนซึ่งถ้ามันเป็นไปตามแผนทุกอย่างก็จำต้องจบลงที่นี่อย่างแน่นอน รถสามล้อวิ่งผ่านส่งเสียงเครื่องยนต์สนั่นหูเสือและกระทิงที่ได้แต่พ่นควันบุหรี่ก็บ่นพึมพำส่ายหน้าไปมาอย่างร้อนรน ด้านเต่านาใช้หนังสือพิมพ์บังหน้าพลางสลบเหมือนอยู่หลังพวงมาลัยเพื่อเป็นการพักผ่อนเอาแรงตามประสา แต่แล้วเพียงไม่นานสิงห์ก็โพล่งออกมาอย่างหัวเสีย เฮ้ยให้ตายเถอะวะ ท่าทางวันนี้เราจะคว้าน้ำเหลวแน่ๆดูสิกี่โมงกี่ยามเข้าไปแล้ว ชายภูมิฐานก้มมองนาฬิกาข้อมือที่หลวงตาเคยซื้อให้ ก่อนที่จะเงยหน้ามองบรรยากาศโดยรอบที่เริ่มจะบางตาด้วยผู้คนเพราะอีกไม่นานดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้า พนักงานทั้งหลาย เริ่มทยอยเข้าไปรวมตัวกันในบ่อนซึ่งแน่นอนว่าอีกไม่นาน ประตูหน้าก็คงจะปิด และความพยายามในการนั่งเฝ้าเป้าหมายก็คงจะสิ้นสูญไปแต่ในขณะที่เสือกระทิงและเต่านา กำลังใจลอย รอตะวันตกดินอยู่นั่นเองเสียงย่ำเท้าของสิงห์ก็พลันดังขึ้นอย่างรวดเร็ว เฮ้ยไอ้สิงห์เอ็งจะทำอะไรนะ โอ้ไอ้นี่มันก็แปลกแบบนี้ทุกทีสินะ ปล่อยมันไปเถอะ คงไม่มีอะไรหรอกนะ เสือและกระทิงปรึกษาถึงความบ้าบินของพี่ชายแต่ยังไม่ทันที่ใครจะคิดหรือทำสิ่งใดต่อไปภาพของสิงห์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูท่ามกลางนักเลงคุมเชิงตัวโตอีกสองคน ก็ทำให้น้องชายทั้งสองของเขาตะลึงตาเหลือกอยู่พักใหญ่ จะไปไหนไอ้หนุ่มนี่มันบ่อนพ่อเลี้ยง สภาพอย่างเอ็งไม่มีปัญญาเล่นหรอก ใช่ กลับไปหาของเก่าเถอะเว้ย โลกหลังประตูเนี่ยมันสูงส่งเกินไปสำหรับเอ็งชายกล้ามโตวางท่าเหยียดหยามชายหนุ่มร่างสูงด้วยวาจาและกิริยา จนแทบจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แต่แล้วสิงห์ก็ข่มความรู้สึกนั้นพร้อมทั้งเอ่ยออกมาว่า จะให้เข้าดีๆ หรือเข้าด้วยน้ำตาฮะไอ้กุ้ย ชายร่างใหญ่สาวหมัดเต็มปลายคางสิงห์ จนล้มคว่ำหน้าหงายแทบจะตกบันไดสิงห์ไม่รอช้ากระโดดถีบคนชกก่อนที่จะซัดศอกกระแทกหางคิ้วของนักเลงอีกคนชายทั้งสามตะลุมบอลออกรถอยู่นานพักใหญ่แต่เมื่อเห็นว่าการต่อกรกับสิงห์ไม่ได้ชายร่างใหญ่กุมประตูก็ชักปืนออกมาจากเข็มขัดหลังเอวหน่อยเอ็งกล้าได้ยังไง มาท้าทายสองเสือเฝ้าประตูบ่อนวะ อย่าอยู่เลย ยังไม่ทันที่ชายสองคนนั้นจะง้างไกยิงเสียงประหลาดบางอย่างก็พลันดังย้อนขึ้นมาจากด้านล่าง โอ๊ย ชายกล้ามโตร้องลั่นบัดนี้ท่อนไม้ขนาดเหมาะมือปลิวว่อนผ่านอากาศมาประทะเข้ากับหัวของเขาอย่างจัง ด้วยความแรงและจังหวะที่พอเหมาะชายผู้นั้นเป็นลมล้มพับไปไม่ไหวติง โอ้ย ใครวะ ชายอีกคนร้องจ้าเพราะในวินาทีเดียวกันนั้นเอง สิงห์ที่กำลังยืนคอยท่าก็พลันกระโดดถีบสองตีนจนทำให้ชายร่างใหญ่ล้มหัวหล่นบันไดได้อย่างสะใจ <laughs> เกือบไม่ทันแล้วสิ โชคดีที่ไอ้กระทิงมันตาไว ไม่อย่างนั้นเอ็งถูกยิงไปแล้ว เออขอบใจหลาย มาจัดการซ่อนไอ้สองตัวนี้ก่อนดีกว่า สิงห์กล่าวขอบใจน้องชายก่อนที่จะลงมือลากขาคนเฝ้าประตูที่กำลังสลบไปหาที่ซ่อน ด้านเสือและกระทิงก็ไม่รอช้ารีบทำตามพี่ชาย ด้วยขนาดลำตัวและน้ำหนักเกินพิกัดจึงทำให้ชายทั้งสองเหงื่อตกไปตามๆกัน และเมื่อเสร็จสิ้นเสือและกระทิงก็เงยหน้าถามแผนต่อไปจากสิงห์ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ตกตะลึงอีกครั้ง ปะโถไอ้สิงห์เอาอีกแล้ว มันลุยเดี่ยวอีกแล้ว โอ้ยจะบ้าตาย เออผลก็เกือบเอาตัวไม่รอด ไปวะรีบไปคุ้มกันมัน ปล่อยให้เต่านานอนอยู่ที่รถนั่นแหละเสือและกระทิงกล่าวนัดแนะกันด้วยความร้อนใจเพราะตอนนี้พี่ใหญ่หายลับไปในบ่อนนานพักใหญ่แล้วชายทั้งสองรีบวิ่งหน้าตั้งเปิดประตูเข้าไป ก่อนจะสงบอารมณ์เพื่อไม่ให้ใครทันได้สังเกต บอลสีเขียวถูกแต้มเติมไปด้วยกระจกสีหลากหลายลวดลาย โคมไฟระย้าขนาดใหญ่ประดับประดาอยู่ทั่วห้องโถงไม่ต่างอะไรกับคาสิโนของชาวต่างชาติผู้คนมากหน้าหลายตาพากันส่งเสียงโห่ร้องยินดีเซ็งแซ่โดยไม่สนใจมือปืนสองพี่น้องที่ถลาตัวผ่านประตู นักพนันกำเงินโปรยปลิวไปทั่วโต๊ะนั่นย่อมหมายถึงชัยชนะที่ได้รับกลับคืนมาอย่างมหาศาลด้านคนที่พ่ายแพ้ ก็ได้แต่นั่งส่ายหน้าจมน้ำตาราวกับสิ้นเนื้อประดาตัวสถานที่อโคจรแห่งนี้ไม่ต่างอะไรกับโรงละครแห่งชีวิต สุขบ้างทุกข์บ้างก็เต็มไปด้วยความเศร้าหมองหรือรอยยิ้มแต่มันก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นนั้นท่ามกลางความโลภที่วนเวียนในจิตใจของคนไม่รู้จบ ใครก็ตามที่เหยียบย่ำเข้ามาไม่ว่าจะด้วยความต้องการหรือความมืดบอดเขาผู้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับแมงเม่าที่บินว่อนเข้าไปในกองไฟ มันไม่ได้กัดกลืนกินแค่เงินตราทรัพย์สมบัติแต่มันเคี้ยวกินความเป็นคน และลมหายใจคนที่คอยอยู่ข้างหลังไปยังไม่รู้ตัว นี่แหละวะที่เขาเรียกผีพนัน ลองได้เป็นแล้วเลิกยากน่าดู ถึงว่าล่ะไอ้สิงห์ถึงได้เกลียดนัก ไอ้สนมันสร้างแต่สิ่งเลวทรามจริงๆเสือและกระทิงกระซิบกันข้างหูในขณะที่การละเล่นเดิมพันนานาชนิดยังคงดำเนินต่อไปอย่างเมามันกลิ่นบุหรี่และกลิ่นน้ำหอมของใครบางคนลอยฟุ้งตีกันจนมั่วเริ่มรู้สึกผะอืดผะอมแต่แล้วสายตาอันเฉียบแหลมของกระทิงก็พลันเหลือบไปเห็นไอ้สิงห์กำลังตีเนียนยืนแทงไฮโลอย่างเพลินใจ สิงห์วางเงินบนกระดานกลางโต๊ะปล่อยให้เจ้ามือเข้าลูกเต๋าบนชามลายมังกรสองสามทีชายแปลกหน้าหยิบเงินสิงห์ไปอยู่ในกำมือก่อนที่จะวางเงินตัวเองลงกระดานในเลขตรงกันข้าม มองอะไรวะไอ้หนุ่มไม่เคยเล่นไงปะโถ ข้องใจอะไรบอกได้นะชายท่ากลางซึ่งหยิบยักเงินของสิงห์ทำทีกวนพวกกลบเกลื่อนแล้วไม่นานสิงห์ก็ยิ้มออกมาพลางส่ายหน้าไปมาเพราะไม่อยากให้เสียเรื่อง แต่แล้วในอึดใจต่อมานั้นภาพของใครบางคนก็ปรากฏให้เห็นอยู่บนระเบียงโถงด้านบนซึ่งนั่นทำให้ชายผู้เด็ดเดี่ยวถึงกับตัวสั่นเทิมด้วยความโกรธแค้น สิงห์จำได้ดีว่า นั่นคือหนึ่งในลูกสมุนของพ่อเลี้ยงสนเขาจำขึ้นใจเพราะชายที่มีรอยบากบนหน้าคือคนที่ส่งมอบเหล็กแหลมย่างไฟ ส่งให้สนฆ่าแม่ของตน ด้วยเหตุนี้ สิงห์จึงรีบผละตัวออกจากวงไฮโลเพื่อติดตามชายผู้นั้นไปโดยทันที แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดำเนินต่อไป ชายนักเลงผู้ยักยอกเงินของสิงห์ก็ก้าวเท้าออกมาขวางทาง เฮ้ย ยักนิดยักหน่อยถึงกับเปลี่ยนวงเลยด้วยไอ้หนู <laughs> เขากล่าวเย้ยสิงห์แต่หารู้ไม่ว่ามีบางอย่างกำลังจ่ออยู่ที่กลางเป้ากางเกง มึงหยุดพูดแล้วไสหัวไป ถ้าแหกปากกูยิง สิงห์กระซิบเบาๆข้างหูเขาพร้อมด้วยปืนลูกซองแปดคู่ใจจ่อเอาไว้ตรงกลางเป้ากางเกง ไม่นาน ฉี่มหาศาลก็พรั่งพรูออกมา จนทำให้กางเกงเปียกเป็นวงก่อนจะเจิงนองพื้นชายปากดีรีบวิ่งจันหาทางออกในทันที สิงห์ค่อยๆเดินลัดเลาะผู้คนที่กำลังสนุกสนานกับการละเล่นละลายทรัพย์สายตาเขายังจับจ้องชายหน้าบากยังอาฆาตแค้น แต่เมื่อสังเกตเห็นว่าเหล่าบรรดาลูกสมุนที่รายล้อมมีอยู่มากเกินไป สิงห์จึงหยุดคิดอุบายใหม่เพื่อที่จะเข้าถึงตัววายร้ายให้ได้มากที่สุด เขาค่อยๆเดินผ่านหลังโต๊ะไพ่ซึ่งมีผู้คนโห่ร้องเฮฮาตามประสาจากนั้นไม่นานเขาก็ยื่นขาออกไปขัดจังหวะการเดินของบริกร ซึ่งกำลังถือถาดเครื่องดื่มมากมายที่เตรียมให้นักพนันทั้งเหล้าทั้งน้ำหกเทเรียราดเต็มโต๊ะ จนวงไพ่แตกกระเจิงเสียงโห่ร้องฮือฮาสร้างความโกลาหลได้พอสมควรและในพริบตานั้นเองนักพนันที่เสียไพ่เสียปอก็ฉวยจังหวะคว้าเงินมากมายที่กองอยู่บนโต๊ะด้วยความรวดเร็วนั่นทำให้เกิดการฉุดดึงยื้อแย่งไปมา ลามไปสู่การชกต่อยในที่สุดขวดแก้วจานชามบินว่อนไม่ได้ทิศทางจึงรีบก้มตัวลงต่ำ ทางรอโอกาสที่จะมาเยือน ลูกสมุนไอ้หน้าบากชักปืนยิงขึ้นเพดานแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้นักพนันหน้ามืดหยุดมือลงต่อยตีกันแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้การระงับเรื่องราวก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของนักเลงคุมบ่อน ชายฉกรรจ์สี่ห้าคนกรูกันลงมาจากบันไดเพื่อระงับเหตุและเมื่อพวกมันมาถึงฝูงชนที่กำลังชุลมุนสิงห์ก็กระโจนพุ่งชกจนหนึ่งในนั้นหงายหน้าล้มกลิ้งไปไม่เป็นท่าในทันที ใครวะ ออกมาเลย ถ้าจับได้เองตายโอ้ สิงห์อ้อมไปทางด้านหลังจากนั้นก็บรรจงเอาไม้ฟาดหัวชายอีกคนจนล้มคว่ำด้วยเหตุนี้นักเลงกุมบ่อนที่เหลือจึงแห่กันเข้ามาทางชายผู้ก่อเหตุ ปืนในมือถูกกระชับเอาไว้แน่น เพื่อเตรียมจัดการคนก่อกวนและเพียงไม่นานภาพของสิงห์ที่ยืนยิ้มอยู่มุมห้องก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน เฮ้ยไอ้กรวกเอ็งอยากตายหรือไง ไม่รู้ไงว่านี่บ่อนใคร บ่อนใครแล้วไงหรือ สิงห์กล่าวท้าทายชายหน้าบากที่เดินเข้ามาเป็นคนหลังสุด และในพริบตาเดียว ปืนทุกกระบอกก็เล็งมาที่เขา สิงห์จ้องตาชายผู้นั้นเขม็งแต่ก่อนที่กระสุนจากชายคุมบ่อนจะลั่นออกไปเสียงประหลาดบางอย่างก็พลันดังขึ้นอย่างรวดเร็วสิงห์หลบเว้ยเสือและกระทิงกระโดดร่อนลงมาจากระเบียงร่างใหญ่โตของชายทั้งสองล้มทับชายฉกรรจ์สี่ห้าคนจนเกิดเสียงแหกปากลั่นเพราะความเจ็บปวด สิงห์ไม่รอช้ารีบเตะปลายคางชายหน้าบาก ซึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ อย่างสุดแรงเกิดด้วยเหตุนี้เสียงกระดูกกรามเคลื่อนที่จึงเกิดขึ้นมาพร้อมเสียงร้องโหยหวนที่ตามมาตีนี้สำหรับแม่ข้าไอสารเลว เฮ้ยไอ้สิงห์ระวังเว้ย เสือตะโกนเตือนพี่ชายที่กำลังถูกยิงอย่างทันควันจึงกระโดดหลบคมกระสุนจากลูกสมุนไอ้หน้าบากพร้อมหลบเข้าที่กำบังแล้วเพียงไม่นานเสียงปืนหาใหญ่ก็พลันดังตามมาติดๆเหล่านักพนันที่เหลือต่างเอะอะโวยวายหนีตายกันอย่างสุดชีวิตบ้างก็ล้มลุกคลุกคลานบ้างก็เพ่นโผหนีโดยไม่สนใจทรัพย์สินที่วางเกลื่อน สิงห์ยิงสวนกลุ่มชายฉกรรจ์จนแตกกระเจิง เสือและกระทิงที่แอบอยู่อีกฝั่งก็ช่วยกันยิงสมทบ เพื่อไม่ให้พวกมันได้ตั้งตัวกลิ่นดินปืนลอยฟุ้งไปทั่วบ่อนเสียงกรนด่าของใครบางคนดังแทรกเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ แต่แล้วไม่นานสายตาของสองพี่น้อง ก็พลันเหลือบไปเห็นใครบางคน กำลังทำอะไรบางอย่างกับโต๊ะพนัน เฮ้ยไอ้เต่านะเสือและกระทิงอุทานออกมาพร้อมกันด้วยเสียงที่ดังลั่นเพราะบัดนี้เต่านาน้องคนสุดท้องกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการกอบโกยทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายของนักพนัน ลงสู่กระเป๋าผ้า ซึ่งได้เตรียมไว้เขาหันมายิ้มกว้างปากถึงหูก่อนที่จะก้มลงเก็บเงินที่เกลื่อนกลาดโดยไม่สนใจสิ่งใด และนั่นก็ทำให้ไอ้หน้าบากที่นั่งจับปากตะโกนโวยวายออกมาด้วยความแค้นเคือง ฆ่าให้หมดเขาสั่งลูกสมุนให้จัดการกับเหล่าพี่น้องให้หมดและเพียงไม่นานกระสุนหาใหญ่ก็เริ่มบรรเลงขึ้นอีกครั้งเต่านาที่มัวแต่เก็บเงิน ม้วนตัวหลบลงใต้โต๊ะเสือสิงและกระทิงก็กราดยิงสวนต่อไป เพื่อไม่ให้น้องชายตัวแสบได้รับอันตรายทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างชุลมุนวุ่นวาย ก่อนที่เต่านาจะกว้างบางอย่างเข้ามาในลานกว้างกลางบ่อน ไปเจอกันที่รถนะพี่ๆ ไอ้เต่านาจอมแสบยิ้มแฉ่งก่อนจะวิ่งย้ายก้นมโหฬารออกไปจากประตูบ่อนแต่สิ่งที่มันทิ้งเอาไว้กลับทำให้ชายทุกคน พุ่งเข้าหาที่กำบังแทบหัวซุกหัวซุน โธ่ไอ้ไอ้เต่านาไอ้ไอ้น้องเวร ระเบิดลูกเกลี้ยงทำงานอย่างรวดเร็วและหลังจากสิ้นเสียงระเบิดสิงห์พี่ชายคนโตก็วิ่งจ้นเข้าหาไอ้หน้าบากพร้อมกับลั่นไกในพริบตา นัดนี้เพื่อพ่อของข้า ชายกุมบ่อนร่างแหลกเละด้วยกระสุนลูกซองเสือและกระทิงเห็นจังหวะเหมาะจึงกระชากคอเสื้อพี่ชายที่กำลังยืนมองวาระสุดท้ายของศัตรูเพื่อหลบหนีออกจากบ่อนแห่งนี้ให้เร็วที่สุดกระสุนปลิวว่อนตามหลังอย่างไม่ลืมหูลืมตา ชายทั้งสามกลั้นใจท่องคาถามหาอุด ในขณะที่กำลังวิ่งอย่างสุดแรงเกิดฝุ่นพื้นรวมไปถึงโต๊ะไม้ฟุ้งกระจายทั่วบริเวณ มีบ้างที่สามหนุ่มจะหันกลับไปยิงเพื่อทำลายจังหวะศัตรูแต่ในขณะที่ทั้งสามกำลังวิ่งนั้นเองเสียงของไอ้บากก็พลันดังขึ้นมาจากทางด้านหลังและนั่นก็ทำให้สิงห์ขนลุกวับไปทั้งตัว <laughs> โอ้โห ไม่เบาเหมือนกันนี่หว่า เล่นเอาข้าเกือบแย่ เฮ้ย นี่นี่นี่เอ็งยังไม่ตายหรือวะ <laughs> ก็ยังนะสิวะ มาสู้กันสักตั้งสิจะรีบไปไหนล่ะ อะอะอะอย่าขัดขืน ไม่งั้นหัวเป็นรูแน่ ไอ้บากหัวเราะระในขณะที่เดินเข้ามาหาชายทั้งสามด้วยสภาพสะบักสะบอมเพราะร่องรอยกระสุนแต่ด้านบนห่างไปนั้นกลับมีลูกสมุนอีกคนยกปืนกลสงครามส่องลงมาด้วยเหตุนี้สามหนุ่มที่ไม่อยากเจ็บตัว ก็ได้แต่ยืนนิ่งรอการมาของหัวหน้าบ่อนให้มันได้แบบนี้สิวะ มาเถอะไอ้หน้าอ่อน มาดวลมีดกันถ้าเอ็งเอาชีวิตรอดออกไปได้ ก็ถือว่าเรื่องทุกอย่างจบกัน ว่าแต่เอ็งคือใครวะถึงกล้ามาถล่มบ่อนพ่อเลี้ยงสนแบบนี้ ข้าจะเป็นใครก็ช่างแต่เอ็งฆ่าใครด้วยเหล็กแหลมเผาไฟ วันนี้ เอ็งก็จะต้องชดใช้ในสิ่งที่กระทำมา มาสู้กันในหน้าผี สิงห์กล่าวด้วยความโกรธแค้นในขณะที่เสือและกระทิงยกปืนขู่ลูกสมุนของไอ้หน้าบากเพื่อเป็นการคุมเชิง และเพียงไม่นานศึกดวลมีดก็เริ่มขึ้นราวกับเป็นการฟ้อนรำท่ามกลางหมู่คนที่รายล้อม สิงห์ชักมีดประจำตัวออกมาบริกรรมคาถาสองสามคาบไอ้หน้าบากทำอย่างที่ถนัดด้วยการเลียใบมีดยังเลือดเย็นจากนั้นชายทั้งสองก็เข้าประจันหน้ากันแบบที่มองแทบไม่ทัน สิงห์พุ่งเข้าชกไอ้หน้าบากจนมันหน้าหงายแต่ทันใดนั้น ชายผู้กล้าโลกก็พลันจ้วงแทงสิงห์จนเกิดเสียงดังแน่นเหล่าลูกน้องต่างพากันโห่ร้องด้วยความสะใจแต่เราก็ต้องเงียบไปเพราะไม่มีคราบเลือดหรือบาดแผลเกิดขึ้นเลย สิงห์ฉากตัวหลบก่อนที่จะเตะสวนเข้าชายโครงพร้อมทั้งฟันมีดฉับแหวกอากาศ หมายต้นคอไอ้หน้าแหว่งมันม้วนตัวหลบ ก่อนที่จะพุ่งต่อยหน้าของสิงห์จนเขาล้มหงายไม่เป็นท่า <laughs> ถึงวันตายของเอ็งแล้วไอ้หน้าอ่อน <laughs> ใครจะไปยอมแล้ววะ สิงห์ใช้เท้ายันอกชายหน้าบาก กระเด็นลอยไปกองอยู่กับพื้นจากนั้นเขาก็รีบพุ่งกระโจนจ้วงแทงชายผู้นั้นอย่างไม่ยั้งมือแต่สิ่งที่ได้ตามมานั้นไม่ต่างอะไรกันกับแทงหนังยาง เพราะนอกจากมีดจะกระเด้งกลับมาแล้ว ยังไม่มีร่องรอยบาดแผลเช่นเดียวกันกับเขาอีกด้วย ฝันไปเถอะไอ้หนู เอ็งไม่มีวันยิงหรือแทงข้าได้หรอกคิดว่าเอ็งเหนียวคนเดียวหรือยังไง <laughs> ก็ใครว่าเอ็งไม่เหนียวแล้ววะไอ้หน้าผี โอ้ยเอ็งทำอะไรหน่ะ ให้ตายเถอะโอ้ ไอ้หน้าบากร้องโวยลั่นในขณะที่สิงแก้เคล็ดคนหนังเหนียวด้วยการเดินข้ามหัวมันไปมาสองสามรอบ จากนั้นในพริบตาเดียวสิงก็กระชากปลัดขิกจากกระเป๋ายัดเข้าไปในเสื้อของคนคุมบ่อนพร้อมทั้งจ้วงแทงมันอย่างสุดแรงเกิด เสียงโอดโอยครวญครางดังลั่นขึ้นมาในพริบตา เหมือนจะเป็นวินาทีเดียวกันนั้นเองที่กระสุนไร้ทิศทางพลันแผดสนั่นออกมาจากปืนของเหล่าลูกสมุน เสือและกระทิงยิงสวนกลุ่มคนเหล่านั้นแบบแลกหมัดเสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วบ่อนแต่เหมือนความวุ่นวายจะยังไม่จบเพราะกระสุนปืนกลของคนที่ยืนคุมเชิงก็ดังตามมาติดๆทำให้สามพี่น้องต้องกระโจนเข้าหาที่กำบังเพื่อรักษาชีวิต แต่เมื่อทุกอย่างดำเนินไปอย่างโกลาหล ก็พลันมีเสียงของไอ้เต่านาดังมาจากหลังประตูโอ้ย จะนั่งอีกนานไหมเร็วเข้ารีบออกมา ปะโถ่ไอ้เวร มันยิงอยู่ห่าใหญ่ จะให้ออกไปช้ำในตายหรือไงไอ้เต่านา เอองั้นก็หลบไปเต่านาที่ยืนหลบอยู่หลังประตูพลิกตัวยิงสวนชายถือปืนกลในจังหวะที่มันกำลังเปลี่ยนตลับกระสุนเต่านาบรรจงเน้นทำลายข้าวของต่างๆจนมันแตกกระจายไม่เหลือชิ้นดี ชั้นวางขวดเหล้าโต๊ะพนันรวมไปถึงรูปวาดราคาแพง แต่ในพริบตาเดียวสายตาอันเฉียบแหลมของไอ้อ้วน ก็พลันเหลือบไปเห็นโคมระย้า ซึ่งห้อยอยู่เหนือเหล่าลูกสมุนไอ้หน้าบากเออระวังหัวนะจ้าหนุ่มๆไอ้เต่านายิ้มร่าก่อนที่จะกดลั่นไกยิงสายลวดขาดสะบั้นจนโคมไฟแก้วระย้าร่วงหล่นลงมาแตกกระเจิง ทับหัวทับร่างลูกสมุนจังหวะนั้นสิงเสือกระทิงก็พุ่งออกมาจากบ่อนอย่างทุลักทุเลชายทั้งสี่นั่งประจำบนรถจิ๊บคันเดิม เต่านาเร่งเครื่องสุดแรงพร้อมจะหนีแต่เหล่าชายฉกรรจ์ก็ไม่ยอมแพ้ยังคงวิ่งตามออกมากราดยิงอย่างบ้าคลั่งเหมือนชำระแค้นและรักษาผลประโยชน์ของนายจ้าง ชายอ้วนบังคับพวงมาลัยหลบกระสุนอย่างคล่องแคล่วว่องไว แต่แล้วเพียงไม่นานเสียงของกระทิงก็พลันดังลั่นขึ้นมา เฮ้ยเต่านา มีเชือกอะไรก็ไม่รู้ ผูกอยู่ที่ท้ายรถเองป่ะ พี่ชายทั้งสองก้มดูและหันกลับมามองเต่านาน้องสุดท้องด้วยความงุนงงเช่นกัน อืมสักเดี๋ยวก็รู้เองแหละ <laughs> สิ้นเสียงและรอยยิ้มของเต่านาเชือกที่ถูกผูกเอาไว้ท้ายรถจำนวนห้าหกเส้นก็ดึงตัวตึงพร้อมทั้งขาดสะบั้นในพริบตา ทันใดนั้นเสียงกรุ้งกริ้งของโลหะชิ้นเล็กๆก็ดังขึ้นหลังจากมันกระทบกับพื้นดิน โอ้ยเต่านาไอ้เวร นี่เอ็งเล่นแผลงๆอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนหมอบเว้ย สิงแหกปากลั่นไม่ใช่เพราะต้องการหลบกระสุนแต่ภาพของห่วงสลักนิรภัยจากระเบิดมือ ทำให้เขาหวาดหวั่นเหลือประมาณ และในชั่วอึดใจเดียวระเบิดพวงโตก็ทำงานหลักของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ แรงอัดอันมหาศาลส่งผลให้รถจิ๊บสี่ประการแกว่งไปเกือบตกถนนภาพของเปลวไฟและกลุ่มควันที่พวยพุ่งออกมาจากบ่อนสุดหรูของพ่อเลี้ยงสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับชายทั้งสี่ได้เป็นอย่างดี ความพินาศวอดวายนี้ดูเหมือนจะเยียวยาความรู้สึกเจ็บแค้น ได้มากกว่าสิ่งใด เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ